ดิวะ
พ่อไอ้แก้วตัดขากางเกงกู
พ่อ เฮ้ย
ถุงเท้าแก
ไอ้แก้วมึงก็ห้ามไอ้มึงห้ามก่อน
พ่ออย่า
ไอ้แก้วโอ้ยพ่อกูยืดหมดแล้ว
พ่อ
พ่อ
โอ้โห
ไอ้แก้วแหมไอ้เวนพ่อ
มึงมันเลวจริงๆ
เอ้ย แม่ไปไหนอะแม่ไม่
แก้ว อยู่นี่ลูก
ไป เลิกคบกับกูไปเลย
ทำไมวะนะ
เลิกคบกับกู ต่อไปนี้มึงกูขาดเพื่อนกัน
ทำไมวะเนี่ย
ยังจะมาเป็นเพื่อนกันติดต่อไปอีก
เฮ้ยอะไรกัน
เรื่องอะไรวะ
มึงเห็น เพื่อนโดนพ่อกระทืบ มึงวิ่งหนี ออกจากกลุ่มไลน์กูไป
ลายมันชื่ออะไรวะ
สยิวกิ้ว
โอ้ยแล้วหยุดหลายวันนึกไม่ทัน
เฮ้ย
อืม
แล้วเรื่องจริงปะเนี่ย
ว่า
อยากรู้มานานแล้วถามต่อหน้าคนเลย
ว่า
ไอ้ชุดดำเนี่ยไปเที่ยวกะหรี่ที่ลาวมาจริงไหม ไอ้ที่ไปเที่ยวอะ แล้วไปขอเขารูดบัตรแล้วเขาไม่มีที่รูดอะ
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่
ไม่เที่ยว
ตอนกูไปไม่เห็นมันนะ
ไปคนละเวลากัน
แล้วมึงไปทำไมวะเนี่ย
ไอ้นี่ไป
แม่
เจ็บมากไหมลูก
เจ็บไหม
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวแม่ทายาให้นะลูกเนอะ
เจ็บ
ใช้ไม่ได้ไอ้แก้ว
จากการนี่ต้องมาโดนหน้าฉันคนเดียวอ่ะ
ได้ลูก
พ่อ
ไม่เห็นตู้สี
พ่อ
มึงเห็นดีกับกูแน่แก้ว
ทอง
ผมว่าปล่อยแก้วไปเถอะนะผมไม่ถือสาน้องที่แก้วทำเพราะความเมา พ่อไปด่ามันตอนนี้มันก็ไม่รู้เรื่องเพราะมันเมาอยู่เอาไว้สางเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะพ่อผมว่าพ่อเอาเวลาไปทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า นะปล่อยมันเถอะ
สิงห์ทอง
นะ
ถ้าเองเนี่ยไม่อยากให้พ่อไปยุ่งกับมันนะ
หมอ
พ่อ ไม่ไปยุ่งกับมันก็ได้ให้เปลืองเวลานี่ว่าแต่เองเถอะนะฟังพ่อให้ดีนะสิงห์ทอง
ได้ยินไหม
วันนี้พ่อน่ะจะพาเองเข้าไปในวังหลวงเพื่อไปฝากเนื้อฝากตัวกับองค์จอมเจ้าชัยพร
พ่อ
ให้เองได้เป็นทหารรับใช้ชาติ
พ่อพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
แก้ว
จริงสิวะลูก
ได้ยินไหมลูก
ผมอยากเป็นทหารมานานแล้ว
ได้ยินแม่ได้ยินไหม
ต้องอย่างนี้
ครับพ่อ
แม่ทหาร
เดี๋ยวแม่จัดการให้นะลูก
บอกพ่อเลยไปด้วย
ได้สิลูก
เอาเอาเพื่อนไปด้วย
เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีนะลูกนะ
เพื่อนไปด้วยนะแม่นะ
ได้
สามคนสามคน
เพราะว่า
จ้ะ
เดี๋ยวผมไปเตรียมเสื้อผ้านะ
เกิดเป็นลูกผู้ชาย
คุณ
สาม
เนี่ยมันต้องรับ
พี่
พ่อ
ใช้ชาติให้เหมือนกับพ่อเองจะได้มีหน้ามีตา
คุณพี่คะ เมื่อสักครู่นี้
เป็นทหาร
ดิฉันได้ยินว่าคุณพี่น่ะจะพาเจ้าสิงห์ทองเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะสมัครเป็นทหารถ้าอย่างนั้นน่ะคุณพี่ก็พาเจ้าสิงแก้วไปด้วย เรามีลูกชายสองคนจะได้เป็นทหารสมใจคุณพี่ทั้งสองคนเลยไงล่ะคะ
ใช่
นี่เป็นนวลจันทร์ ยังจะเข้าข้างมันอีกหรือไง ไอ้แก้วเนี่ยเมาจนจะยืนไม่อยู่อยู่แล้ว แต่เธอน่ะ อยากจะฝากให้มันไปเป็นทหารในวังหลวง
จะไปด้วยพ่อ
ถ้าคนอย่างมันไปเป็นทหารในวัง
เป็นทหาร
ไม่พากันเมาทั้งกองทัพเลยหรือไง
พี่
ฉันบอกเธอกี่ครั้งกี่หนแล้ว
ให้โอกาสลูกสักครั้งนะคะ
ว่าไม่ให้เข้าข้างคนผิด ไอ้แก้วผิดซ้ำซาก กินเหล้าเมายา สอนไม่ฟัง บอกไม่เคยทำตาม แต่เธอก็ยังจะให้โอกาสมัน ยังจะขอโอกาสให้มันอีกอย่างนั้นเหรอ ไอ้แก้ว กูบอกมึงกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าให้มึงเลิกกินเหล้า เลิกเมายา สอนมึงก็แล้ว ตักเตือนก็แล้ว อบรมแล้ว ขอร้องก็แล้ว แต่มึงไม่เคยทำให้กูได้ ก็เพราะว่ามึงมันอวดดี ทุกวันนี้นายแก้ว ที่มึงกินเหล้าเมายาเนี่ย และเป่าประกาศไปทั่ว พูดไปได้ บอกว่ากูเนี่ยเป็นพ่อของมึงแท้ๆแต่ว่าไม่เคยมีความรัก ไม่เคยหวังดีให้กับมึงเลย มึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงล่ะแก้ว จำใส่กระลาหัวของมึงเอาไว้นะ ไม่มีพ่อคนไหนในโลกนี้หรอก ที่เขาจะไม่รักไม่หวังดีกับลูก แต่ดูสิ่งที่มึงทำทุกวันนี้แก้ว มึงกินเหล้า กินทุกวันทุกคนผ่านไปผ่านมาหน้าบ้าน เขามองเข้ามาข้างใน พูดกันเป็นเสียงเดียวกัน ว่ากูไอ้ขุนผาเมือง เป็นข้าราชการในวัง มีหน้ามีตามียศมีตำแหน่ง แต่มามีลูก ทำตัวสำมะเลเทเมา อย่างมึง กูอายเขาหรือเปล่าไอ้แก้ว กูได้ยินเขาพูดกัน